ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบทัศนะ ขอออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นทัศนะมวยชอบส่วนตัวครับอาทิตย์อาทิตย์นี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับคู่ที่หนึ่งนี้ฝ่ายแดงเจ้าศรีราชัยสอเดชพันธ์จะพบกับเจ้าเพชรเมืองเสือปอมงคลปอมงคลอินจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ เจ้าคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้าเพชรเมืองเสือนี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนี้ ผมดูว่าเจ้าศรีราชัยสอเดชพันธ์นี้ดูว่าทรงมวยทรงคล้ายๆกันใกล้เคียงกันเป็นมวยจังหวะเตะต่อยฝีมือ มีหมัดมีศอกมีเข่าปั้มตีอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงดี น่าจะเอาชนะเจ้าเพชรเมืองเสือปอมงคลอินที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยเข่าปั้มตี ผมดูว่าถ้าเจ้าแดงศิลาชัยนี้ไม่แลกเข่า คอยเจ็บคอยกั้นคอยกันคอยโต้ จังหวะฝีมือเจ็บกันไปเรื่อยน่าจะเอาชนะเจ้าเพชรเมืองเสือแก้มือได้สำเร็จครับ คู่ที่สองของรายการ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรลีลาเอ็มยูเดน จะพบกับเจ้าเสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อหลวง ลูกเจ้าพ่อ หลวงวัง คู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ มวยคู่นี้เจ้าเพชรลีลาเอ็มยูเดนนี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยหนักแรงนับน็อกได้ เป็นมวยจังหวะฝีมือก็ได้เหลี่ยมเชิงดีกระดูกมวยดีส่วนเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือจังหวะเตะต่อย เหลี่ยมเชิงดีแต่ยังดูว่าเป็นมวยที่โดนหนักๆโดนหมัดโดนศอกไม่ค่อยได้และเป็นมวย และและเป็นมวยที่ไม่ใช่มวยเข่าคู่นี้ผมจึงรู้ยังรู้ว่าเจ้าเพชรลีลาเอ็มยูเดนนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องจังหวะเตะต่อยอาวุธที่หลากหลายอาวุธที่รวดเร็วนี้น่าจะเอาชนะเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังได้ คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรเก้าล้าน สิงห์มาวิน จะพบกับเจ้าเพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชร คู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้าแดงเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนี้เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนี้ผมยังมองว่าเจ้าเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะเตะต่อย ลูกหนักลูกแรงลูกเข่าปั้มตีลูกขยันน่าจะเดินบทเบียดปั้มตีเอาชนะเจ้าเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรที่ดูว่าเป็นมวยหน้าเสือดีจังหวะ ฝีมือครบเครื่องเข่าดันหน้าดันแทงเสียบ เป็นมวยในเครือผู้จัดหน้าเสือดีแต่ยังดูว่าผมยังดูว่าน่าจะแพ้ลูกขยันให้กับเจ้าเพชรเก้าล้านน่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีเอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้ง คู่ที่สี่คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนา จะพบกับเจ้าพันศักดิ์ววันทวี คู่นี้จะชกกันในพิกัด คัมแบ็กหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ต่อให้หนึ่งปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเจ้าพันศักดิ์ มวยคู่นี้เคยต่อยมาแล้วเป็นทางฝ่ายเจ้าคัมแบ็กที่เอาชนะ มาได้เจอกันวันนี้ผมยังมองว่าเจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธยานี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องจังหวะเตะต่อยเหลี่ยมเชิงอาวุธที่รวดเร็วมีหมัดมีศอกเข่าดันหน้าดันแทงเสียบน่าจะเอาชนะเจ้าพันศักดิ์ววันทวีที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยหนักแรงเข่าปั้มตีเต็งดูว่าเป็นมวยที่ เร่งแล้วปลายๆนี้มียุบมีย่น รักษากำลังไม่ได้และก็เหลี่ยมเชิงจะเป็นรองจึงให้เจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนาน่าจะเอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้ง มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าศิลาชัยสอเดชพันธ์คู่ที่หนึ่งและมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนาคู่ที่สี่